เผลอแป๊บๆนะครับทุเรียนเราเข้าไข่ไก่เบอร์ใหญ่แล้ว วันนี้จะแนะนำสูตรปุ๋ยนะครับ ก็คือถ้าลูกยาวแนะนำเดินแบบยี่สิบสี่นะครับเพื่อสร้างเม็ด ถ้าลูกสั้นแนะนำให้ใช้ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด เพราะว่า สิบสอง สิบเจ็ด จะทำให้ลูกยาวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแปลงไหนที่ชอบลูกยาวตรงว่าวและทำรุ่นแรกนะครับ สามารถใช้ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด ยาวได้ไปถึงระยะ หกสิบ วันเลย แล้วเราค่อยใส่หามเอา อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับว่าชอบแบบไหน แล้ววันนี้ก็มาถึงฮะนี่ โอ้สวยมากครับ แปลงนี้ที่แรกน้ำเกินมานะครับ น้ำเกินมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็แนะนำให้ใช้นะครับ ที อี ซี เอ เนี่ยเรายืนพื้นอยู่แล้ว แล้วก็ Fully Sorbitol แล้วก็ออกซินออกซินเนี่ยใช้ไปทั้งหมดสามรอบนะครับสำหรับแปลงนี้ ตอนแรกขึ้นมาเนี่ยโห บางคนอาจจะมองว่าเป็นดีเคได้ แล้วก็ถอยน้ำหน่อยนึง แล้วก็เติมออกซินช่วย ช่วยสร้างเม็ดนะครับ แปลงนี้ใส่ไปยี่สิบสี่ไปสองครั้งแล้ว เพราะว่าเขาดันน้ำมาเยอะและลูกยาว พอลูกยาวเราก็เดินไปยี่สิบสี่แบบข้างต้นที่ผมอธิบายไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางแปลงไหนน้ำน้อยมา น้ำออกเหลือง สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด ช่วยได้นะครับทำลูกยาว ถามว่าใส่ตอนถึงไหนเราก็จะใส่ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด ถึงประมาณไซส์ขวดโค้กลิตรครึ่งนะฮะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนไปเสมอ หรือถ้าบางคนชอบทรงว่าวนะครับ ทรงว่าวแบบนี้ ก็อาจจะเดิน สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด ได้ยัน หกสิบ วันไปเลย และหลังจาก หกสิบ วันก็ใส่ปุ๋ยหามนะครับ แต่ถ้าเกิดในทางกลับกัน บางปีลูกเรายาว แต่ไม่ใช่เพราะน้ำนะ แต่เป็นเพราะฝน ฝนค่อนข้างเยอะมากเลย แบบคุมทรงไม่ได้เลย อาจจะใช้ปุ๋ยหามหว่านตอนไข่ไก่เบาๆได้นะครับ เพื่อให้มันออกข้างนิดๆ เพราะว่าถ้ามันออกข้างนิดๆแล้วเนี่ย การที่มันจะยาวแล้วมันจะเสียทรงเนี่ยก็เป็นเรื่องยากนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับของการใช้ปุ๋ย ไว้ผมจะมาอธิบายความสามารถของปุ๋ยแต่ละสูตรในไลฟ์สดในคราวต่อไปนะครับ แต่วันเนี้ยณวันนี้ที่มาถึงแล้วเนี่ยผมก็แนะนำนะครับชุดฉีดลูกเลย ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะแนวทางของทุเรียนทำเงินเนี่ย NPK ลงดินรองเสริมขึ้นบนนะฮะ สิ่งที่เราจะใช้เลยนะครับก็คือ ที อี ที อี เป็นธาตุรองธาตุเสริมรูปแบบคีเลต ตัวที่สองคือ ซี เอ ซี เอ คือแคลเซียมโบรอนคีเลตนะครับ น้ำใสกิ๊กเลย บวกได้ทุกอย่าง บวกได้ทุกตัว ไม่ตกตะกอนไม่นอนก้นนะครับ และพระเอกของเราเลยก็คือฟูลี่ซอร์บิทอล ซอร์บิทอลคืออะไร ซอร์บิทอลคือน้ำตาลที่ไม่มีความหวาน พอไม่มีความหวานเนี่ยมดก็จะไม่มานะครับ พอมดไม่มาปุ๊บก็ไม่มีพาหะของเพลี้ยแป้ง ซึ่งจะคุมเพลี้ยแป้งได้อยู่หมัด แล้วก็คุมได้ง่ายมาก เพราะมันไม่มีตั้งแต่แรก เพราะมันไม่มีมดก็ไม่มีเพลี้ยแป้ง และยังสำคัญกว่านั้นก็คือว่าตัวน้ำตาลตัวเนี้ยราไม่สามารถย่อยได้ด้วย พอราย่อยไม่ได้เนี่ยระวังเรื่องเป็นท็อปเรื่องอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างที่สบายใจได้เลยนะครับ เพราะว่าผมได้ใช้ในโซนอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ ฝนนี่ค่อนข้างเยอะมาก ใช้ในการเบ่งลูกเนี่ยเปอร์เซ็นต์ท็อปนี่ถือว่าน้อยมากมากขนาดฝนเยอะๆท็อปยังไม่เป็นเลยครับ ถ้าเป็นอากาศแบบปกติแบบนี้นะครับ สบายเลย และอย่างหนึ่งในฟูลี่ซอร์บิทอลนะครับไม่ได้มีแค่น้ำตาลนะยังเป็นน้ำตาลบวกอะมิโนอยู่ในขวดเดียวกัน ซึ่งรวมกันเลยในขวดเนี้ยสิ่งที่มันสามารถจะทำได้นะครับหนึ่งลดอาการแพ้ในต้น สอง เบ่งอัดขยายปั้นทรงนะครับอย่างที่ตอนแรกครับทรงของแปลงเนี้ยจะออกเป็นแบบแนวยาวๆหน่อย พอเราเริ่มใส่แนวแก้เข้าไปมีออกซินมีฟูลี่ ที อี ซี เอ นะครับลูกกลับมาทรงสวย นางฟ้าเลย แล้วก็บวกวิธีการใส่ปุ๋ยทางดินด้วยนะครับ และอัตราการใช้นะครับศูนย์ถึงห้าสิบเก้าวันเนี่ยศูนย์วันเนี่ยหมายถึงว่าช่วงพลิกลูกเนาะแบบว่ากำลังแบบกำลังขึ้นเกล็ดกำลังพองไม่พองไงฮะผมเรียกว่าศูนย์วันแล้วกันศูนย์วันถึงห้าสิบเก้าวันเนี่ยเราใช้ฟูลี่แค่ร้อยเดียวร้อยถึงสองร้อยนะครับฉีดลูกอย่างเดียวเพราะหนามยังอ่อนอะไรก็เข้าง่าย แต่พอ หกสิบ วันไปแล้วเนี่ยหรือไซส์ประมาณโคกลิตรครึ่งไปแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ สองร้อยต่อสองร้อยนะครับแล้วจากที่เราฉีดลูกอย่างเดียวเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นฉีดลูกบวกรวบใต้ใบคราวนี้เราก็จะเดิน ที อี ซี เอ ฟูลี่ยาวๆไปเรื่อยๆเลยจนวันหนึ่งสักประมาณเจ็ดสิบวันนะฮะลูกมันยาวจนเราพอใจแล้วเนาะเราค่อยใส่โบลอนเดี่ยวร้อยหนึ่งเวลาเราเดินในสวนเนี่ยเราจะได้ยินเสียงดังออดแอดออดแอดออดแอดเลย
เสียงอะไรฮะ
เสียงทุเรียนมันลั่นเลยก็ฝากไว้ครับผมชุดเบ่งอัดขยายนะฮะ ที อี ธาตุรองธาตุเสริมรูปแบบคีเลต ซี เอ แคลเซียมคีเลตโบรอนน้ำใสบวกกับปุ๋ยได้นะครับบวกได้ทุกอย่างและฟูลี่ซอร์บิทอลนะครับพระเอกของเราเบ่งอัดขยายบายซอร์บิทอลลาไม่กินไม่มีพาหะของเพี้ยแป้งนะครับเนี่ยสังเกตเลยครับแป้งไหนแป้งนั้นเลยไม่มีเพี้ยปุยฝ้ายเลย ใช้ดีจริงๆครับเนี่ยแล้วดูคุณภาพใบนี่ครับโอ้โหพลัง ที อี ซี เอ สิบคูณสิบอันนี้นู่นต้นนี้ฮะโอ้โหดาดเดินมากฝากไว้ด้วยครับชุดเบ่งอัดขยายขอบคุณครับ